การสร้างตัวตน เราต้องทำอะไรบ้างในการสร้างตัวตน เราจะต้องมีแบรนด์ของเรานะคะ ในการที่เราจะสร้างแบรนด์ของเรา เราต้องรู้ก่อนว่าตัวของเราอะชอบอะไร ถนัดอะไร เก่งอะไร แล้วเราต้องการที่จะทำอะไร บนโลกออนไลน์อันนี้เราต้องการที่จะทำอะไร เรารู้ว่าเราจะทำเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เราเรา มีชื่อของเราแล้ว ให้เราเปิดเพจค่ะ พอเราเปิดเพจปุ๊บ ก็ให้เราคิดชื่อเพจให้มันตรงกับแบรนด์ของเราที่เราจะทำ ตรงกับเรื่องที่เราจะทำ เปิดเพจเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ได้ชื่อเพจเสร็จแล้ว เราก็เริ่มทำคลิปค่ะ ทำคลิปวิดีโอให้ความรู้แก่คนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทำด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับอาหาร สอนคนทำอาหาร แต่เราไปทำคลิปวิดีโอออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องทำเกี่ยวกับอาหารทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องเกี่ยวกับอาหารที่เราจะทำ นั่นแหละคือการทำคลิปวิดีโอให้ความรู้แก่คน ต้องทำทำทำให้เยอะมากที่สุด ทำคลิปวิดีโอให้ความรู้ให้ความรู้ เราจะต้องดึงสายตาคนมาดูเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้เขาเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเราว่าเรามาสร้างตัวตน เรามีตัวตนจริงๆ เสร็จแล้วหลังจากนั้น พอเราเก่ง เรามีความรู้ เราสามารถที่จะสอนคนได้ อันนั้นแหละคือเราก็เริ่มทำคอร์สออกมานะคะ คอร์สสอนออกมา นั่นแหละคือรายได้ของเรา นี่แหละคือการทำออนไลน์ทั้งหมดนะคะ มันจะเป็นการทำงานของมัน มันจะวนไปแบบนี้ อันนี้คือพื้นฐานเลยนะคะ เบื้องต้นสำหรับคนที่เริ่มจะเข้ามาทำออนไลน์ใหม่ๆ เราก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจครูติ๊กด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ